สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dark Souls 2 นะครับ part นี้ เราไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ เราจะไปกันแบบ รวดเร็ว เพราะว่าบอสตัวนี้มันสั้นมากว่าแต่มันไปไงครับ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ part นี้ สั้นๆง่ายๆครับ รีบๆไปให้จบๆโอเค ไปทางไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวทำไมผมเจอหมู โอ้ เกือบตก โอ้ my god ข้างล่างมันมีบางอย่าง โอเค เก็บไว้ก่อน อะไรไม่รู้เก็บหมด เอ๊ะ what the คือไม่ได้เล่นนานครับ ลืมโทษ โอเค เอาใหม่ ไม่ได้เล่นนานมาก ไม่เคยมาแบบนี้ประมาณสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะ มา ขึ้น เอาขึ้นไม่ได้ มีหินอีกก้อนนึงวันใช่ไหม โอเค เพน ลาก่อย ลาก่อย ที่ part นี้ผมไม่ได้ให้ดูว่าตายไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า part ที่แล้วผมไม่ได้ตายสักครั้งนะครับ แต่ดูเหมือนว่า part หน้าผมคงต้องให้ดูนะครับ เฮ้ย เราบอกว่าจะมาแบบสั้นๆ ไม่ใช่เหรอ part นี้ ไง จบอย่างไว อุ้ย ไม่โหดจุง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยน โอเค เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว ทำไมมันสู้ยาก มันเคยยากขนาดนี้เชียวหรือ มาดิมาเรากลับมาครับ เมื่อกี้เราเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยนะ นี่ backstab เดี๋ยวก็ตกอีกเนี่ยยืนได้หน้าร่วงมาก โอเคสวัสดีครับ เย้ได้ torch เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่าถ้าเป็น NG Part 2นี่จะมี แมงมุมหรือเปล่า หรือว่ามังกรผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นมังกรนะครับ บินมา แต่ตอนนี้ต้องกำจัดพวกนี้ก่อนครับ ไม่งั้นมันไม่ให้เราผ่านครับ ไม่ผ่านแต่ว่าเราจะหนีครับเราหน้าด้านครับ เดี๋ยวโหคุณจะเปิดประตูไม่มีมารยาทอะสู้เลยพวกเวนหัดไม่มีมารยาทเลย เราไปกาดเด็กทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวตั้งสติกันครับ ช่วยตั้งสติแบบนะครับโอเคครับบีบ life gem ครับ โอ้ จะเยอะไปไหน มาเป็นบอยแบนด์ มา จบ จบ part นี้เป็น part ที่ลวกมากครับคือ life gem life gem อะไรก็ยังไม่ได้ซื้อ อย่างลวก เคเปิดประตู ใส่แหวน damage ไปก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้ bug ahead but stay calm แมลงอยู่ข้างหน้า แต่ใจเย็นไว้ ครับผม แมลงอยู่ข้างหน้าแมลงที่ว่านี่คือนี่ใช่ไหม ไหน ผมไม่รู้ผมไม่ชี้ผมไปแล้ว bye ผมไม่เปิดกล่องครับกล่องเป็นกับดักครับ ตรงนี้มีกำแพงล่องหนครับ ตรงนี้โอเค กดไม่ติด โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเอา item มันนะ แล้วเราจะได้ยินเสียงสวดอ๋อเลย นี่ Extra Flask Charge เอาไว้เพิ่มจำนวนขวดยานะครับตอนนี้ผมมีแล้วทั้งหมด8นะครับต่อไปก็9คงไม่ใช่10แน่นอน โอเค ทุกอย่างพร้อม ทุกอย่างไม่พร้อม เก็บบาดตัวก่อนครับ เอาให้ตายก่อนครับ เรียบร้อยครับจบไปหนึ่งนะจังหวะนี้ backstab โอ้โหมีตัวขัดขวางนะเนี่ย มีการขัดจังหวะอัพจังหวะนี้มีการเข้ามา gank นะครับเรามาแค่คนเดียวครับเราจะไปสู้อะไรได้โอ้โห สักครู่นะครับนอกจากจะมีบอสแล้วนะครับยังมี ลูกน้องด้วยนะ เดี๋ยว backstab back เรียบร้อย เอาผมลืมใส่มีดโอเคไม่เป็นไรช่างมัน หลบก่อน backstab backstab เราต้องยืนให้ตรง position ครับนี่ครับโอ้โหครึ่งหลอด สวยงามครับ โอ้ยทำอะไรยิงอะไรกะ ยิงอะไรกะ เอาไม่ตาย โอ้เมื่อกี้มันติดพิษนี่หว่าโอเค เก็บพวกลูกกระจอกก่อนครับ เห็นพวกนี้นึกถึงลูกกระจอกในPower Ranger ชอบโผล่มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจตีไม่โดนกระโดดนี่ครับเราต้องอยู่เป็นครับ เราต้องอยู่ให้เป็นครับ สวัสดี ทำอะไรเราทำอะไรชี้อะไรอะ โอ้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  ใจเย็นนะ ปั๊มเลือดก่อนครับ จัดการพวกลูกกระจอกพวกนี้ก่อนครับ พวกคิกกี้ ชื่ออะไรวะ ใน Power Ranger ช่างมันนะ เก็บมันก่อนครับ นอนนอนโอ้โหลักษณะจะขี้เกียจมากครับลุกมาตีก็ไม่ได้ต้องคลานมา นี่เอานั่นไง ขอเวลาเดี๋ยว เรายืนใส่ไอเทมแบบสบายใจครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กินเลือดกินเลือด โอเคครับ ถึงเวลาตายแล้ว เรียบร้อย ยิงอะไรยิงอะไร ยิงไปทำไมตรงโน้นผมอยู่ตรงนี้ เอาแล้วผมปาอะไรเนี่ย มันอยู่ตรงนู้นแล้วผมปาอะไรของผมเนี่ยโอเค เราต้องซวกหลังครับเราต้อง ฆ่าอย่าง เรียบร้อยกระเด็น ฆ่าดีๆไม่ได้นะเข้าไปฟันเพื่อจบๆลีลาลีลานี่ เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละ บอส ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้โอ้ได้ Titanite Slab ด้วย ไม่ธรรมดาไม่มี soul บอสพวกนี้ไม่มี soul ครับ แล้วเราก็ทำลายครับทำลายฉากครับการทำลายล้างมันคือความสุขของเรา โอเค พอมาจุด bonfire เกือบตก Light bonfire lit ลง มี item Soul of a Proud Knight แล้วไปจังไหนต่อ โอ้ที่เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย 55ตรงนี้มีไอเทมนะครับ เหมือนจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค โอเคมีคนยิงมาเราได้ยินเสียงครับเราสัมผัสได้ เอากัน Where are you ยิงแมงมุมครับนี่ดอกเดียวตายแหลมแมว นะ แล้วผมมายิงมันทำไมเนี่ย แทนที่ผมจะไปเลย โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อสำหรับไอ้พวกนี้นะครับอย่างที่บอกก็ว่า part ละตัว เป็นใช่เป็น part ที่สั้นซะเหลือเกิน ผมไม่กลับมาจูล่าแล้ว soul ไม่น่าพออัพเวลสภาพกลับไปนี่ดีกว่าไปซื้อลูกธนู โอเค The Lost Bastille สวัสดีครับ
I ought to fetch Flay.
Flame Dear Flame นี่ Iron Arrow What did it อันนี้มันลูกธนูของธนูยักษ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ Iron Great Arrow ลูกธนูยักษ์ที่เอาจากเมือง Iron Keep นะผมลืมไปละโอเคไม่มีอะไรเหลือ18 soul นะครับ ไม่มีไอเทมอะไรต้องซ่อมมีอะไรที่พอจะ ต้องการ Titanite Chunk ครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร จบแล้วสำหรับ part นี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกัน part หน้า part หน้านี่เป็นบอสแมงมุมแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าไม่เหลือตัวอะไรขัดขวางเราอีกต่อไปแล้วนะครับ โอเคครับ part นี้อาจจะเป็น part ที่สั้นที่สุดเท่าที่เคยทำมาอ่ะ เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะไม่สั้นที่สุด ขอตัวลาไปก่อนเลยก็แล้วกันครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายครับ